สวัสดีครับผมยาจาก ROCKYHOPPER and HOME G.Y.M นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 20 แล้วนะครับที่เราได้มาเจอกัน ส่วนเนื้อหานะครับใน EP นี้เนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเพาะกาย กีฬาเพาะกายนะครับหลายคนมักจะเรียกว่า กีฬา นักกล้ามนะครับนะเรียกกันติดปากกันเลยแต่ที่จริงแล้วกีฬาเพาะกายเนี่ยมันก็ มีต้นกำเนิดมานานมากนะครับประมาณ 3,000 กว่าปีในยุคกรีกโรมันเลยนะครับนะในสมัยนั้นนะครับจะเป็นสมัยที่เขายังไม่ได้เรียกว่าเพาะกายเลยหรอกครับเขาจะพูดเกี่ยวกับว่าการ ประชันเรื่องพละกำลังเพราะสมัยก่อนมันไม่มีอะไรทำนะครับยกเว้นแต่การที่ ให้ความบันเทิงสร้างความบันเทิงเสร็จปุ๊บก็รบกัน ก็มีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับนะเมื่อก่อนมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตหรืออะไรที่ทำให้ คนเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยในสมัยก่อนนะครับในยุคกรีกโรมันเนี่ยเขาจะแบ่งนะครับผู้ชายเนี่ยออกเป็นประมาณ3กลุ่มนะครับ3กลุ่มนี้นะครับมีอะไรบ้างก็คือกลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกที่มีพละกำลังเยอะๆนะครับกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีร่างกายที่สมส่วนนะครับสมส่วนสวยงามมีกล้ามพอควรนะประมาณนี้ ส่วนที่3นะครับจะมีทั้ง2อย่างอยู่ในคนเดียวกันก็คือทั้งมีพละกำลัง ที่เยอะแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่สวยงาม3กลุ่มนี้นะครับจะแบ่งแยกประเภทตรงที่ว่ามันจะมีเฉพาะของเขานะครับว่าทำไมถึงต้องแบ่ง3กลุ่มนี้คือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มพละกำลังเนี่ยแน่นอนครับ เป็นพวกนักรบแน่นอนสปาร์ตันเคยเห็นไหมครับ300นะครับนั่นแหละครับ
ที่นี่คือสปาร์ตา
ประมาณนั้นเลยนะครับนะเพื่อไปรบนะครับ มีพละกำลังมหาศาลนะครับเพื่อจะต่อสู้กับศัตรูประมาณนั้น ส่วนกลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีกล้ามเนื้อนะครับนะมีกล้ามเนื้อพองามนะสวยนะครับแต่ก็พละกำลังก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับนะถ้าเกิดเปรียบเทียบจากกับประเภทแรกกลุ่มนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการให้ความบันเทิงนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในบ้านนะครับที่เขามีฐานะหรือไม่ก็ในพระราชวังนะครับที่เราจะเห็นนะครับว่าสร้างความบันเทิงนะครับยังไงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นส่วนกลุ่มที่3นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกนักกีฬากลุ่มนี้จะมีทั้งกล้ามเนื้อและพละกำลังนี่แหละครับที่สวยงามด้วยก็จะเป็นการแข่งอะไรต่างๆนะครับก็เลยทำให้ในสมัยก่อนนะครับก็จะเน้นนะครับการที่ฝึกร่างกายนะครับเพื่อ แต่ละคนนะครับจะได้อยู่ใน3กลุ่มอันนี้นะครับนะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับนะอันนั้นก็คือยุคเริ่มต้นนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับใน ยุคของการที่ มีคนรู้จักนะครับ คำว่าเพาะกายจะอยู่ในปีนะครับคศ 1880 นะครับนะถึง 1930 นะครับคนคนนี้นะครับที่ทำให้คนทั่วไปได้รู้จักก็คือยูจีนแซมดาวนะครับคนนี้เนี่ยหลายคนนะครับจะยกย่องเขาเนี่ยให้เป็นบิดาแห่ง กีฬาเพาะกายยุคใหม่นะเพราะเขาได้บุกเบิกในกีฬาชนิดนี้เนี่ยแล้วก็ ให้ความช่วยเหลือในการสร้างเวทีการประกวดขึ้นมา แต่มันไม่ใช่เหมือนประกวดเหมือนสมัยนี้นะครับก็ประกวดก็คือทั่วไปก็คือพละกำลังนะครับเพราะยูจีนแซมดาวเนี่ยเขาก็เป็นทั้งจะถามว่าเป็นนายแบบไหมก็ถือว่าเป็นนายแบบได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ย ในตัวของแซมดาวเนี่ย เขาก็ถ่ายรูปนะครับเหมือนถ่ายแบบในสมัยนี้นะครับก็ รูปที่สร้างความรู้จักนะครับให้กับคนอื่นหรือว่ายูจีนเนี่ยนะมีชื่อเสียงก็คือรูปที่เขาถ่ายแล้วก็มีใบไม้ใบเดียวปิดของสงวนเขาไว้แล้วทำหน้านิ่งๆนั่นแหละครับแล้วก็มีการโพสท่าเคลื่อนไหวเป็นคลิปเป็นแบบวิดีโอเลยนะครับซึ่งเขาก็ ทำอิริยาบถไปตามธรรมชาติของเขานะครับเหมือนบิดขี้เกียจเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ก็หน้าก็ไม่ใช่ว่าจะ นั่นนะฮะก็คือหน้าก็เฉยๆแต่ ทุกคนนะครับกลับชื่นชอบนะครับนี่คือในยุคนั้นนะครับในยุค1880เนี่ยถือว่ายูจีนแซมดาวเนี่ยถือว่าดังมากนะครับแล้วยูจีนแซมดาวเนี่ยถือว่าถ้าจะพูดว่าเป็นเฮอร์คิวลิสหรือเป็นเดอะฮอคนะครับนะในสมัยนั้นก็ถือว่าได้เพราะว่ายูจีนแซมดาวเนี่ยถือว่าเข้าแข่งนะครับในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการยกหินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะคือแซมดาวคว้าแชมป์ได้หมดนะครับถือว่าเป็นคนที่มีพละกำลังที่แข็งแรงมากๆนะครับในสมัยนั้นเลยทำให้ ในยุคเริ่มแรกเนี่ยนะครับทุกคนได้รู้จัก กีฬาเพาะกายเนี่ยนะครับก็คือยูจีนแซมดาวนี่เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจาก ยุคของยูจีนแซมดาวผ่านไปนะครับยุคต่อมาเขาเรียกว่ายุคทองเลยครับยุคทองเลยก็คืออยู่ในช่วงนะครับ1940ถึง19นะครับ70แต่ที่จริงแล้วผมคิดว่ามันตั้งแต่19นะครับ40จนถึงปัจจุบันเลยนะครับนั่นก็คือนะครับในยุคของนะครับพี่น้องนะครับก็คือเบนไวเดอร์และโจไวเดอร์นะครับผู้ก่อตั้งนะครับนะสมาพันธ์ IFBB นั่นเองนะครับซึ่งสมาพันธ์นี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยนักเพาะกายทุกคนก็อยากได้นะครับโปรการ์ดหรือว่าการ์ดที่สำหรับเพื่อจะบุกเบิกไปรายการใหญ่รายการหนึ่งนะครับแต่ผมยังไม่บอกนะว่ารายการอะไรเดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีหนึ่ง เบนไวเดอร์กับจอห์นไวเดอร์นะครับก็เป็นผู้นะครับที่สร้างนะครับเขาเรียกว่าสร้างสมาพันธ์ทำให้นักกีฬาเพาะกายเนี่ยได้มีสมาคมและสมาพันธ์ในการเปิดให้นักกีฬาอาชีพนะที่สนใจเกี่ยวกับตัวของ bodybuilder นะครับหรือ bodybuilding เนี่ยได้มีนะครับเวทีในการขึ้นประกวดนะครับนักเพาะกายนะครับชื่อดังหลายๆคนนะครับได้ผ่านเวทีตรงนี้มาจนมาถึงนะครับรายการใหญ่รายการหนึ่ง รายการใหญ่ในการนี้นะครับ ถือว่า ทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ในวงการเพาะกายหรือว่าอยากจะแข่งขันนะครับทุกคนอยากจะไปรายการนี้แน่นอนก็คือรายการ Miss Olympia นั่นเองนะครับนะ รายการ Miss Olympia นะครับเริ่มต้นนะครับในปี 1965 นะครับนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติสูงสุดเลย แล้วมีงบประมาณในการให้นะครับสำหรับตัวของนักกีฬาที่ชนะค่อนข้างที่จะสูงนะครับนะสมัยนี้น่าจะอยู่ประมาณที่1น่าจะมา 22 ล้านนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับแต่เมื่อก่อนน่าจะประมาณหมื่นกว่าเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับนะสมัยนักเพาะกายสมัยก่อนนะครับนะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นยุคทองเลยนะครับของกีฬาเพาะกายนะครับที่ หลายๆคนได้รู้จักนะครับนะในยุคทองเนี้ย เรารู้จักใครบ้างนะครับไล่ตั้งแต่ที่เรารู้จักแบบเอาแบบว่าพูดถึงแล้วก็รู้จักกันเลยนะครับก็คืออาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์นะครับดอรินเยสนะครับรอนนี่คอมแมน ฟิลฮีทแชมป์คนปัจจุบันนะครับบิ๊กเลนี่ นะครับอันนี้ก็คือได้ผ่านการประกวดนะครับนะในรายการ Miss Olympia มาแล้วแล้วก็ได้แชมป์มาแล้วด้วยนะครับผมส่วนประวัตินะครับเพาะกายเนี่ยในประเทศไทยนะครับเพิ่งเข้ามานะครับไม่นาน ประมาณ70กว่าปีนะครับ70-80 กว่าปีนี้เองนะครับผู้บุกเบิกนะครับในกีฬาเพาะกายนี้นะครับคือที่จริงแล้วท่านอาจารย์นะครับคนนี้เนี่ยคือเป็นนายกสมาคมส่งเสริมเพาะกายสมัครเล่นแห่งประเทศไทยคนแรกเลยนะครับนั่นก็คืออาจารย์เจือจัตุรักษ์นะครับการที่มีสมาคมขึ้นมานะครับมันเลยทำให้นะครับ ประเทศไทยนะครับนะได้สร้างแชมป์ได้มีแชมป์นะครับคนไทยนี่มีแชมป์นะครับนะในยุคต้นๆของกีฬาเพาะกายในประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสนะครับส่งนักกีฬาไปร่วมแข่งขันนะครับชิงความเป็นเลิศนะครับนะในต่างประเทศเลยโดยปีพ.ศ. นะครับ2502นะครับผมยังไม่น่าเกิดนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนนะ ไม่รู้ตายจากชาติที่แล้วหรือยังนะคนที่ได้แชมป์นะครับเขาเรียกว่าแชมป์มิสเตอร์เอเชียนะครับคนแรกก็คือคุณพาลีนะครับพันขวงอันนี้คือแชมป์มิสเตอร์เอเชียเลยนะครับคนแรกเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีนะครับคนที่สามารถคว้าแชมป์อันนี้ได้นะครับก็คือมิสเตอร์เอเชียเนี่ยได้เป็นคนที่2นะครับในปีพ.ศ. 2000นะครับไม่ใช่1นะครับ2516 ก็คือคุณณรงค์นะหิริสัจจะนั่นเองนะครับนะได้คว้าแชมป์มิสเตอร์เอเชียคนที่2นะครับก็โอเคนะครับอันนี้ก็คือประวัตินะครับของกีฬาเพาะกายพอสังเขปนะครับก็ถ้าเกิดว่าจะเจาะลึกจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออันนี้ประวัตินะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเลยนะครับแล้วรวมถึงประวัติเพาะกายในประเทศไทยด้วยนะครับว่าเป็นยังไงก็น่าจะทำให้หลายๆคนรู้จักกับกีฬาประเภทนี้มากยิ่งขึ้นนะครับนะก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วมาเจอกันนะครับใน EP ต่อไปนะครับว่า ใน EP ต่อไป จะมีอะไรนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ROCKYHOPPER and HOME G.Y.M ด้วยนะครับ